ครับพี่น้องป้องไปสุขุสุคนมื้อนี้พบพ่อกับฟิชชิ่งลำซิ่งครับครูหนุ่มคือเก่าเหมือนเดิมครับครูหนุ่มคือเก่าเหมือนเดิมมื้อนี้พบพ่อกับ
ฮะ
เซียนเลียน
บ่มีบ่มี
สิดป่าหยังใส่ดู
บ่ทันได้
โอ้ฮอกก็มา
เขาก็มาเขาก็มา
ใส่เป็นเงื้อหยังครับ
เนี่ย
ปามี
เดือนกับเนี่ยหมัก
เงื้อเดือนกับเนื้อหมักอู้น้ำสวยน้ำสวยพี่น้องพุ่นน่ะพี่น้องเพิ่นก็สิตึกสะดุ้งอยู่ทางพุ่น
ปลา
อู้น้ำไหลลงบ่ออย่างสวยงามเลยครับพี่น้อง
มันจะปลาขึ้นมา
บรรยากาศแมนบรรยากาศตอนเช้าๆครับ สวยงามครับ พี่น้อง
นี่
บ่มีบ่ทันได้ครับบ่ทันได้
นี่ป่ะ
อ่า
นี่
เออบ่ปลา
เอาบรรยากาศ อีสานอีสานมาฝากกันครับ
พูดนะ
ฝากพี่ตอนน้องผู้ด่าโอ้ยบรรยากาศ อีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ผู้ด่า งามแห้งครับพี่น้อง
ไป
เฮ้ยถอยออกมาถอยออกมา
สิวนไป บุ้มปั๊ม มันสิบุ้มปั๊มจำ แหน่ปากกะแย่งก็ยังบ่มีสิแตก
นี่ครับเป็นเซียนเลียนเด้อเห็นบ่ได้บ่ เลขตัวไป เลียน
ยังยังยังครับเขาก็มาครับ
เซียนเลียนบอกว่ายังไม่ได้สักตัว
เนี่ย
นะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปเลียนก่อน
จำ
น้ำสวยมากครับ
จำ
อย่าไปเล่นตุ่มเด้
จำ
บรรยากาศนี่คือสวยงามเลยนะครับพี่น้อง
ไก่
กินในเบื้องยักตัวเนี้ย
โอ้ยแต่จังว่าหันแล้วเราพูดทีวีอยู่
เงี้ยที่ใช่เป็นเงี้ยขี้เดียนนะครับมื้อนี้เช่นเลียน
กดบ้านได้เขากดบ้าน
มาแต่ถึงนี่
มาบางแจ้ง
ฮะ
มาบางแจ้ง
มาวางเรารอแกล้งบ่
ยามกุ้งก็ได้กุ้งเลย
ใจไอ้ กบใจ
น้ำขึ้นแห้งพวก น้ำไหลงามแต่ว่ากุ้งก็เขาก็นั่ง
เออ
ที่บ้านในบุนั่งเรือนก็เลยบ่ได้ ย่างไฟใส่น้ำน้ำ
โอ้น้ำไหลงามพี่น้องเบิ่งรถนะ บรรยากาศน้ำ ไหลทรงดีขนาดเป็นตะปลากินดีเทว่าน้ำไหม
อืม อยากกิน
อันนั้นก็จะเป็นห้วยใหญ่เนาะไหลลงห้วยใหญ่เด้อพี่น้อง ไหลลงห้วยใหญ่ อีกฝั่งก็จะเป็นไหลลงห้วยหลวงอีกฝั่งนึงก็จะแยกไหลลงห้วยหลวง ฝั่งนั้นเพิ่นก็ตึกสะดุ้งเด้อพี่น้อง ยกแม่ยกยกยก ยก เบิ่งห้องเบิ่งเพิ่นยกยกแล้วครับ ได้บ่น้อ รุ่นครับพี่น้อง ได้บ่ โอ้ถือกบ่ บ่ถือครับพี่น้อง
มันคือฟังนี่แล้ว
อันนี้เป็นเซียนเลียน เซียนเลียนของเฮานะครับ อย่าเรียนตมพูดไปเรียนน้ำบุญไป
<laughs>
พูดไป
อี เหนียวอย่าง
เดี๋ยวสิล้างออก
โอ้แต่ปลากระย่างสิเกิด
เอาเอาขึ้นในเบื้องเทินนี่คนรุ่นน้ำเด้
โอ้ยก็บ่ทันได้สอนมันเป็นจั่งใดมันคือบ่มีป่าคืออึดแท้
ทางพุ่นก็เป็นตึกสะดุ้งนะครับ
ครับของบ่
จะไปเด้อเป่าเด้อ เออ
กับของหลายขนาดเอ้ย
เอาขึ้นมาแล้วครับ ได้ตัวหรือเปล่า
อืม
ไม่มีอะไรในกอไผ่ เอาโยนลงไปไหมครับนี่นะใกล้ๆของน้ำเบื้นนี่นะ เออ
กับของหลาย
ง่ายมองแล้วครับง่ายมองง่ายมอง ฟังหนึ่งเพิ่นง่ายมองมานี้นะครับพี่น้องบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ อืม ให้พ่อพี่น้องได้หวนคำนึงคิดถึงนะครับผู้อยู่บ้านไกล ไม่ว่าหน้าหน้านะครับนักตกปลาทุกผู้ทุกคน วิถีอีสานเฮา ลงพี่น้อง
หลวงนี่อะไร
เอาลงแล้วเดี๋ยวรอลุ้น ขึ้น
<laughs> อย่าลมนะ
ขึ้นมาขึ้นมาอย่าล้มเด้อ ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา คนหน่อยเล่นน้ำครับมาพี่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  หมูอย่า มามันจะล่มเร็วๆ
โอ้ไม่ยังกันน่ะ
โอ้บาทเดียวเลยครับพี่น้องครับนี่ครับนี่ครับ บาทถือมาเบิ้งมาเบิ้งเพิ่นได้ปลาเร็วๆพุ่นน่ะ
ปลายังกันน่ะ ปลา ปลากระแยง
ปลายัง
ปลากระแยงอุ้ย
ปลากระแยงหมู่หนึ่งเลยครับพี่น้อง อ๋อ บาทเดียวเลยนะครับพี่น้อง
โอ้มันอยู่ฝั่งนั่นปลากระแยง อืม
อู้บาทเดียวเลยนะครับเดี๋ยวเพื่อนจะยกอีกครับพี่น้อง
ก็ไปเจอเขาสะดุ้งเพิ่นพูนคือมันกินโอ้ยหล่อน ปลาข้าวฟางหลายเว้ย
ทางนี้ก็มิดซีรีเอา
มันตอดกันกินเนื้อเบิด
เทียนเลี่ยนเสียบเงีย เอายกอีกครับยกอีกยกอีก เบิ่งเพื่อนจะยกอีกพูดนะ พูดนะพูดนะ ถึงอีกบ่ ง่ายดูดู
โอ้ถือเยอะกว่ากันแน่
โอ้บาทแรกถึกหลายนะครับพี่น้อง เบิ่งเสียเลียนคือเขาครับ
โอ้เป็นจังได
อย่าพี่หมูอย่า อย่าลงไป
รักรัง
อ๋อ
<laughs>
<laughs> ขาต้องประมาณนี้
ป่ามันเลื่อนอยู่ทางคุณ
ไปหัน ว่ากันไปหันหลังตอดอยู่ ทางเนื้อปรากฏว่าตอด
นี่ตอนอีกแล้วมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งทุเรียนได้แล้วนี่ มาเบิ่งดูมาเบิ่งดู
ทับฟองนาไปแล้วจะตอด
มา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  มาพี่มาพี่มาทางพี่เร็ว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 
ย่างเสียตุ่มไม่ใช่คือตุ่มตุ่ม
ตุ่มตุ่มมาใส่อย่างใส่กุ้งบ่
ตุ่มตุ่มปลาซิ่วหลายปลาเขา
เนี่ยพ่อ
ครับ
ใช่จักหลังหลังเดียวหรอวะย่าย
นั่ง เอานั่ง
หลังอื่นบ่มี
เอานั่ง
ทึบ
โอ้ย
ฮึบมือมือมึงตุเลียนหมุนยังขึ้นมา
ปลา
ไม่อยู่ครับ เบิ่งเพื่อนยกอีกแล้วครับพี่น้อง ส่งท้ายครับท้ายคลิปครับเอาอยู่แล้วครับโอ้ปรากฏดินี่
โอ้
อยู่วะเอาวงหนึ่งคืออยู่แล้ว
มั่ว
โอ้ย
อะไร
คือมัน
เอาเบิ้งยกช่องท้ายครับพี่น้อง บังสุดท้ายก่อนปิดคลิปเบิ้งครับบาย เบิ้งผู้ใดเบิ้งเบิ้งเพื่อนที่ยก เบิ้ง คุณแม่คุณแม่หำยกแล้วยกแล้วยกแล้ว อู้ อู้บ่ถึกถึกบ่อู้ถึกอยู่ครับพี่น้อง
ปลายังง่ายปลาแง่ง
ถึกปลาขาวครับ
เอา
นี่แหละพี่น้องวิธีชาวบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยบ่อยากไกลจากนาเวลาหักมาไหล บ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นผัดดวนมา โอ้สุดยอด
บอลเอาบอลแล้ว
ไปกันเด้อพญาเลียนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>